นี่นะจ๊ะ มากิน พาหนูน้อยมากินก๋วยเตี๋ยว คนอะไรไม่ชอบกินลูกชิ้น นี่เอา FC บ่นคิดฮอดเลย ว่าไปทางใด ไปไสมา
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนมา วันนี้ปิดเทอมแล้ว ก็จะได้เห็นหน้าบ่อยๆ ว่ายิ้มสิ ยิ้มให้ FC ดูหน่อย FC บอกยิ้มสวย มี FC ด้วยเด้ FC คิดฮอด FC บอกไปทางใดเนาะ คือบ่เห็นถ่ายคลิปคนสวยลงเลย เป็นไง อร่อยไหม กินเยอะๆ โตน้อยๆ สั่งมาม่าสองก้อน โพดแล้ว เลี้ยงไหวบ่นี่ เลี้ยงไหวบ่จ้า กินมาม่าสองก้อนผู้เดียว